ค่ะวันนี้นะคะเราจะพูดคร่าวๆก่อนก็คือเรามีเป็นซอสไข่เค็มนะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้ไข่เค็มมาจากกลุ่มแม่บ้านบาตันในนะคะ เพราะว่าเราเนี่ย ไปทำโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ก็เลยได้ไข่เค็มมา แล้วก็เราก็ดัดแปลงให้เพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มราคาขายให้กับไข่เค็มได้เป็นซอสไข่เค็มอย่างนี้นะคะ ทุกคน หนึ่งหลอดอยู่ที่ราคา30 บาทนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณมาสรินีแวร์มงค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ คุณรีนาฮายีเจแมสวัสดีค่ะ สนใจไข่เค็มไหมคะ
ไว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 
สวัสดีค่ะ F3 หลอดจ้า NT Moment ขอบคุณค่ะซาฮีโร่
คุณซาฮิโร่
F2 หลอดค่ะนัดรับเบตงได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ค้าขับรถไปส่งที่เบตงเลยค่ะ คุณซาฮิโร่ F2 หลอดก็แคปแล้วก็กด99ได้เลยนะคะ
รีนาฮายีเจแม่2หลอดโอเคค่ะ
แคปแล้วกด99ให้แม่ค้าด้วยนะคะ แม่ค้าจะได้รู้ว่าคุณลูกค้าเนี่ยแคปแล้วนะคะ ช่วยแคปตอนที่หน้าแม่ค้าเนี่ยสวยๆด้วยนะคะ มีค่าขนส่งไหมคะ ถ้าเป็นนัดรับไม่มีค่าขนส่งนะคะ ส่วนถ้าเป็นไปรษณีย์เนี่ย
คุณฟาตมอรับ5หลอด ซอยรวมเงินค่ะ โอเคได้ค่ะเดี๋ยวแม่ค้า
ซอยรวมเงินนี่คืออยู่ที่ยะลาใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่ค้า6คนจะไปส่งที่หน้าหอนะคะ
จะรีบพาไปนะคะ
เดี๋ยวจะขน5หลอดนี้ไปส่งให้ลูกค้าที่หน้าหอเดี๋ยวตอบแชทแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่แชทนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะโทรไปตอนที่จะไปส่งนะคะ วันนี้เราสามารถไปส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะ
ดาอัฟซา2หลอดนัดรับยะลาค่ะ
แคปเลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าทักแชทได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคุณแอดมินของเราเนี่ยตอบแชทอยู่ตลอดเวลาลูกค้าจะไม่ต้องรอนานค่ะ
นุริดา CF3 ค่ะ
จัดไปเลยค่ะ3หลอดนะคะ สนุกสนุกค่ะ เอาไปกินเล่นๆนะคะ พกไปที่เรียนได้ สมมติเราเรียนอยู่ที่มหาลัยราชภัฏยะลาเราก็สามารถพกไปได้แค่เรามี กระเป๋าหรือว่ากระเป๋ากางเกง หรือว่ากระเป๋าอะไรต่างๆ เราสามารถพกไปได้ค่ะหลอดพอดีมือมากๆเลยนะคะ เราเจอ
นัดรับไหมคะ รับค่ะยะลารับ ปัตตานีรับ แล้วก็เบตงก็รับค่ะ
ยะหาก็รับค่ะ รับบทค่ะตอนนี้นะคะ ร้อนเงินค่ะ
อานิสวาฮายิตา CF คุณ NT Moment กินยังไง
เราจะใส่กับสลัดนะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากกินแบบเป็นแซนด์วิชก็ได้ค่ะ เพราะว่าซอสของเราเนี่ยรองรับทั้งแบบกินกับสลัดที่มีผักแบบนี้นะคะ แล้วก็กินกับแซนด์วิชเป็นขนมปังที่เราซื้อในเซเว่นนะคะ แล้วก็เอาซอสเราบีบได้เลยนะคะสะดวกพกพาง่ายแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะคะ มีสารอาหารครบเลยค่ะ
กินกับสลัดโรได้ไหมคะ ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
คุณมาสรินีแววมง F2 หลอดค่ะ โอเคค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
แอดมินจดให้นะคะ จดราคาเพื่อน
เดี๋ยว คุณมัสลินีทักแชทไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินเนี่ยตอบแชทตลอดเวลานะคะ
ก่อนทักแชทสวัสดีค่ะ
สวัสดี4คนที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ เมื่อกี้เรามาไลฟ์ไปแล้ว เมื่อวานเรามาไลฟ์ไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ วันนี้ก็เป็นวันใหม่ เราก็จะไลฟ์ใหม่อีก เราจะไลฟ์วันละหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือว่า
ของมันดีอ่ะเราต้องไลฟ์ตลอด
ใช่ ก็คือตอนเย็นนี้ตอนนี้ประมาณ8 โมงที่เรานะคะ ตอน5 โมงเย็นนี้นะคะ วันนี้เราจะไปขายของที่ ตลาดนาเมื่อวานเราขายไปได้ประมาณเกือบเกือบ100หลอดเนาะแล้วก็ส่งไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็มาทำใหม่เพิ่มนะคะ วันนี้เราสองคนมาทำหน้าที่แค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแม่ค้าอีกสองคนใช่แม่ค้าอีกชุดหนึ่งมาไลฟ์สด
ส่งต่อให้แม่ค้าอีกชุดหนึ่งค่ะ สวย บอกได้คำเดียวว่าสวย
ใช่สวย แต่ว่าสู้เราสองคนไม่ได้หรอกก็จะเป็นทานกับ ขนมปังนะคะ แบบนี้อันนี้พันใส่ในขนมปังโฮลวีตนะทุกคน
ค่ะ เช้าเช้ารีบ
คนที่ใช่คนที่แบบว่าจะไปเรียนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันสะดวกเพราะว่าเราแบบ
ๆแค่บีบนิดเดียวก็
ใช่แล้วก็
อร่อยเลย
ใช่แล้วก็ขนาดนี้ก็คือพกพาง่ายนะคะ
แทนข้าว
หลอดละ30 บาทเองนะคะ หรือว่าเราจะกินเปล่าๆก็ได้นะคะที่กินกับอะไรก็ได้เหมือนที่เราบอกไปเมื่อวานว่าเราสามารถกินกับสปาเกตตี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือ ลวกเส้นเนาะลวกเส้นสปาเกตตี้แล้วก็บีบอันนี้เข้าไปได้เลยนะคะ คล้ายๆกันเนาะ แล้วก็การเก็บรักษาเนี่ย ถ้ามีตู้เย็นจะอยู่ได้ประมาณ 5-8 วัน แต่ว่าถ้า คุณลูกค้าที่คุณลูกค้าอยู่เนี่ยไม่มีตู้เย็นเนี่ย ก็จะอยู่ได้ที่ 3-5 วัน
ขายอะไรคะ ขายซอสค่ะก็
ขายยังไงเอ่ย
ขายนี่คือหลอด30 บาทค่ะซอสไข่เค็ม
แล้ว เก็บยังไงสามารถเก็บยังไงได้บ้าง
อ๋อเก็บก็คือถ้าบ้านกะมีตู้เย็นก็คือเก็บได้ประมาณ5 ถึง 8 วันนะคะถ้าว่ากะไม่มีตู้เย็นก็ประมาณ3 ถึง 5 วันก็
อ๋อแล้วใช้กินกับอะไรได้บ้าง
อ๋อซอสเนี่ยก็คือกินกับขนมปังก็อร่อยแล้วก็กินกับ เส้นสปาเกตตี้ก็ได้ค่ะใช่
อ๋องั้น
แล้วก็กับสลัดอะไรพวกนี้ได้ค่ะอร่อยมากเลย
ขอหนึ่งหลอดก่อนนะ
ได้ได้
เดี๋ยวถ้าอร่อยยังไงแล้วแวะมาซื้อใหม่
โอเคค่ะได้30 บาทนะ ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะ อันนี้คือหลอดละ30 บาทค่ะสามหลอดร้อยมันคือซอสไข่เค็ม กินกับขนมปังก็ได้ กินกับ สปาเกตตี้ก็ได้ อร่อยก็ เอา อร่อยนึกก็ได้ค่ะอร่อยได้ค่ะ
เอาไอ้
ขวดละเท่าไหร่คะขวดละ30ค่ะ มาเซ่ ซอสไหมคะแบ
นี่อะไรครับ
ซอสไข่เค็มค่ะ
ขายยังไงครับ
ขายหลอดละ25เอ๊ะหลอดละ30แบถ้าว่าสองหลอด50
หลอด
บาท
สองเอาสองหลอดเลยนะครับ
โอเคค่ะ สองหลอดนะ50 บาท
ไม่ต้องทอนได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ ต้องทอนแบ ซอสไหมคะ
อันนี้ขายอะไรครับผม
ขายซอสค่ะ
คือ
ซอสไข่เค็ม
ทำจากอะไรอ่ะ
ทำจากไข่เค็มค่ะ
แล้วไข่เค็มนี่คือทำเองหรือว่าเอาจากเขามา
อ๋อไข่เค็มนี่คือเอาจากกลุ่มแม่บ้านบาตันในค่ะ
ในบ้านใช่ไหม
ใช่
แล้วมันกินกับอะไรได้บ้างอ่ะ
อ๋อ ซอสนี่คือกินกับขนมปังก็อร่อย แล้วก็กินกับเส้นสปาเกตตี้ก็ได้ แล้วก็กินกับพวกสลัดนี่ก็ได้แบ
แล้วขายยังไง
ขายอยู่ที่หลอด30 บาท ตอนนี้มีโปรสองหลอด50 บาท
แล้วมีช่องทางการซื้อสั่งแบบเยอะๆเนี่ยไหม
อ๋อ ได้ได้ได้
อ่าใช่ไหม
มีค่ะ
แบบมีโปรอะไรบ้างอ่ะ
โปรก็คือมี10หลอดฟรีหนึ่งหลอดอะไรแบบนี้
แล้วถ้าสั่ง10หลอดนี่คือราคายังไง
10หลอดก็คือราคา ก็คือ เท่าไหร่แล้วนะยิง
250
ก็
250ค่ะบางแบ
250ใช่ไหมงั้น
ยอ
มีค่าส่งด้วยนะคะ
สั่ง10หลอดเลย
อ๋อได้ได้
สั่ง10หลอดเลย
จดไว้เราก็จดไว้
ใช่ใช่ได้10หลอดนะ
ครับผม
แต่เดี๋ยวขอเบอร์แบไว้ด้วยนะ
โอเคได้
โอเคโอเค Terima kasih.
มา